Eakpanya สถาบันอันประเสริฐ ล้ำเลิศทางปัญญาแผ่เชิดชัน มุ่งหล่อล้อมสามัคคีมีสัมพันธ์ ยึดมั่นสร้างสรรค์เยาวชน พัฒนาการดีมีวินัยใฝ่คุณธรรม เลิศล้ำวิชาการมากล้น แสกฟ้าคือสีงามยามได้ยน ศิษย์ทุกคนรักมั่นกตัญญู รวมพลังสร้างสรรค์ให้บรรเจิด มาเถิดสถาบันงามรู้ Eakpanya เรารักเชิดชู ดำรงอยู่คู่พื้นแผ่นดินไทย Eakpanya สถาบันอันประเสริฐ ล้ำเลิศทางปัญญาแผ่เชิดชัน มุ่งหล่อล้อมสามัคคีมีสัมพันธ์ ยึดมั่นสร้างสรรค์เยาวชน พัฒนาการดีมีวินัยใฝ่คุณธรรม เลิศล้ำวิชาการมากล้น แสกฟ้าคือสีงามยามได้ยน ศิษย์ทุกคนรักมั่นกตัญญู รวมพลังสร้างสรรค์ให้บรรเจิด มาเถิดสถาบันงามรู้ Eakpanya เรารักเชิดชู ดำรงอยู่คู่พื้นแผ่นดินไทย
มาถึงบริเวณพิธีแล้วนะคะ วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านดร.เพิ่มพูนพงษ์พวงเพชรนะคะศึกษาธิการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีการแข่งขันทักษะวิชาการและประกวดสิ่งประดิษฐ์นักเรียนโรงเรียนเอกชนครั้งที่ 5 นะคะ ระดับกลุ่มสถานศึกษาที่ 3 จังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งวันนี้โรงเรียน Eakpanya ของเราได้การแสดงของนักเรียนโรงเรียน Eakpanya นะคะ ซึ่งวันนี้มาในชื่อชุดการแสดงนะคะ ตัวก็ไทยใจก็ไทยเรารวมใจสามัคคี ซึ่งในการแสดงนี้นะคะฝึกซ้อมโดยคุณครูในระดับอนุบาลทุกๆท่านเลยนะคะ
กล่าวขานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้ม โชคดีที่เป็นคนไทย
ทั่วโลกกล่าวขานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้ม เราควรกระยิมถึงความดีงาม คนเย็นใจ
แฟนเคยให้ล้นหลามเรารักกันจริงจะทอดจะทิ้งลงก็ตามอย่าเพิ่งใจดำเป็นแฟนประจำเถิดค่ะมาสิมาเป็นแฟนพี่ไม่มีขาดทุนหญิงใดใจบุญช่วยทำให้อุ่นหัวใจ หน้าชื่นตาบาน
กระผมนายยงยศปรีดี ผู้รับใบอนุญาต จัดตั้งโรงเรียนอนุบาลปรีดี ในฐานะประธานกลุ่ม ผู้บริหารสถานศึกษาเอกชนกลุ่ม 3 จังหวัดกาฬสินธุ์ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้มอบเกียรติบัตร แก่สถานศึกษาและกล่าวเปิดการแข่งขัน ในลำดับต่อไปกราบเรียนเชิญครับ
ที่ 2 นางสาววนิสารัตน์เหลือผลผู้อำนวยการโรงเรียนเขาวงวิทยา ลำดับที่ 11 นางภัทรกุลสุรำนาถผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพรบิดา และลำดับที่ 14 นายปรีดาลำมนาผู้อำนวยการโรงเรียนเอกปัญญาค่ะ
แต่เห็นพวกเราแล้วก็รู้สึกทุกคนก็มีความสุขดีอยู่นะ บางคนก็เหมือนเดิม บางคนหุ่นก็เหมือนเดิม แต่ส่วนมากก็ดูอวบขึ้นนิดนึง <laughs> แซวเล่นแซวเล่นไม่ได้พบกันนานนะครับ เรียกว่ามีความหวัง ว่าการจัดการศึกษาของเรานี่ จะทำได้ดี ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็หวังว่าการดำเนินการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ก็จะ บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ท่านตั้งไว้นะครับ ขอบคุณทางโรงเรียนทาง โรงเรียนเอกปัญญานะครับ ที่ได้เอื้อเฟื้อสถานที่ขอบคุณทาง คณะครูคณะผู้บริหารนะครับ ที่ได้มาจัดกิจกรรมเสียสละเวลา ก็ขอเปิด การแข่งขันทักษะทางวิชาการและประกวดสิ่งประดิษฐ์นักเรียนโรงเรียนเอกชนครั้งที่ 5 ประจำปีการศึกษา ประจำปี 2564 ของสถานศึกษาเอกชนกลุ่มที่ 3 ของจังหวัดกาฬสินธุ์ ณ บัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
ซึ่งวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากท่านดร.เพิ่มพูนพงษ์พวงเพชรนะคะได้ให้เกียรติมาเป็นประธานนะคะในการเปิดการแข่งขันทักษะวิชาการประกวดสิ่งประดิษฐ์นักเรียนโรงเรียนเอกชนครั้งที่ 5 ประจำปีการศึกษา 2564 นี้นะคะ
Eakpanya สถาบันอันประเสริฐ ล้ำเลิศทางปัญญาแผ่เชิดชัน มุ่งหล่อล้อมสามัคคีมีสัมพันธ์ ยึดมั่นสร้างสรรค์เยาวชน พัฒนาการดีมีวินัยใฝ่คุณธรรม เลิศล้ำวิชาการมากล้น แสดฟ้าคือสีงามยามได้ยน ศิษย์ทุกคนรักมั่นกตัญญู รวมพลังสร้างสรรค์ให้บรรเจิด มาเถิดสถาบันงามรู้ Eakpanya เรารักเชิดชู ดำรงอยู่คู่พื้นแผ่นดินไทย Eakpanya สถาบันอันประเสริฐ ล้ำเลิศทางปัญญาแผ่เชิดชัน มุ่งหล่อล้อมสามัคคีมีสัมพันธ์ ยึดมั่นสร้างสรรค์เยาวชน พัฒนาการดีมีวินัยใฝ่คุณธรรม เลิศล้ำวิชาการมากล้น แสดฟ้าคือสีงามยามได้ยน ศิษย์ทุกคนรักมั่นกตัญญู รวมพลังสร้างสรรค์ให้บรรเจิด มาเถิดสถาบันงามรู้ Eakpanya เรารักเชิดชู ดำรงอยู่คู่พื้นแผ่นดินไทย